สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับนะครับ ผมต่อนะครับผอ.ต่อนะครับ ศักดิ์ชัย ศรสืบสิน ผู้อำนวยการภาคกลางบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมามอบนะครับเช็คนะครับ ค่าสินไหมทดแทน นะครับจากบริษัทกรุงเทพประกันภัยนะครับ มอบให้ใครนะครับ วันนี้เรามามอบให้กับสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกนะครับของศรีกรุงเนี่ยอยู่ในตำบลคลองสามนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ การมอบเช็คในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านนายกนายกแดงนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พิเศษนะครับ ดรวีรศักดิ์ฮาร์ดดานะครับ เป็นประธานนะครับในการมอบเช็คค่าสินไหมทดแทนในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับ ผมก็ยังมีผู้แนะนำนะครับของสมาชิกนะครับ นั่นคือคุณวารุณีนะครับ แล้วก็ยังมีผู้จัดการของผมก็คือผู้จัดการปุ้ยนะครับ ผู้จัดการศรีกรุงโบรคเกอร์สาขาอยุธยา และที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมมีโค้ชนทีมานั่งอยู่ข้างๆผมด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เขาเรียกว่าอะไร แนะนำตัวนะครับ หรือบอกนะครับพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆนิดนึงครับผม เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารุณีสุรโชติเวชนะคะ เป็นสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ แล้วก็ได้นำโครงการอันนี้นะคะ มาเสนอกับท่านนายกแดงนะคะ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนะคะ ดรวิรศักดิ์ฮัดดานนะคะ เพื่อที่จะมอบให้กับประชาชนนะคะ ในพื้นที่ของคนคลองสาม โดยเริ่มจากกลุ่มการทำงานของอสมนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่า กลุ่มของอสมเนี่ยเป็นกลุ่มที่เสียสละนะคะ เป็นประชาชนของคนในคลองสามค่ะ ที่อาสาเข้ามาช่วยนายกนะคะ ในการลงพื้นที่นะคะ ดูแลเกี่ยวกับด้านบริการสาธารณสุขนะคะ ก็ได้ได้เอาโครงการอันนี้ค่ะ มานำเสนอท่านนะคะ ซึ่งท่านก็เห็นด้วยนะคะ กับการทำประกัน เพราะท่านมองว่าการทำประกันตรงนี้ค่ะ มันซื้อด้วยการซื้อประกันนะคะ ในกองทุนตรงนี้แค่สองร้อยบาทนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สมาชิกนะคะ จะได้รับเนี่ยก็คือการใช้สิทธิ์ในการซื้อประกันนะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ในฐานะที่เป็นสมาชิกนะคะ ในราคาที่เป็นต้นทุน ในราคาที่เป็นส่วนลดนะคะ และในในการทำกองทุนอันนี้นะคะ ยังคุ้มครองไปถึงการเสียชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราเราอธิบายง่ายๆ ก็คือมันเหมือนกับเป็นการทำกองทุนฌาปนกิจพิเศษอะค่ะ ที่เราซื้อนะคะด้วยปีละสองร้อยบาทนะคะ แต่เราจะได้รับความคุ้มครองนะคะ หนึ่งหมื่น บาทในกรณีที่เสียชีวิตโดยปกตินะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งแสน บาทนะคะ ในกรณีที่เราเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องเสียอวัยวะนะคะ เราก็จะได้การชดเชยด้วยนะคะ อีกตั้ง ห้าหมื่น บาทนะคะ ฉะนั้นในโครงการ สองร้อย เนี่ยแลกหลักหมื่นแลกหลักแสนเนี่ยค่ะ ก็เป็นโครงการที่คุ้มมากนะคะ แล้วก็นายกท่านเห็นด้วยนะคะ ท่านก็เลยทำให้มันเกิดโครงการนี้นะคะ โดย โดยผู้เสียชีวิตแล้วก็ สมาชิกในวันนี้ที่ได้รับได้รับเงินมรดกตกทอดอันนี้นะคะก็เกิด พี่จุ๋มนะคะที่เป็นอสมแล้วก็ได้เสียชีวิตลงนะคะวันนี้เราก็เลยมาใน องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อนำมอบนะคะ เอ่อเงินนะคะกับผู้ที่ได้รับประโยชน์ที่พี่จุ๋มนะคะได้ระบุไว้นะคะก็คือพี่นพดลนะคะซึ่งเป็นสามีของพี่จุ๋มนะคะมารับมอบในวันนี้ถึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นนะคะก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะว่าโครงการสองร้อยแลกหมื่นนะ ต่อให้เรามีชีวิตนะคะเพิ่มไปอีกห้าสิบปีนะคะ เงินตรงนี้เนี่ยที่เราทำไปเนี่ยเราก็ยังได้รับความคุ้มครองนะคะมากกว่านะคะซึ่งซึ่งตอนที่เราได้โครงการนี้เนี่ยเราชอบมากตรงที่ว่าน้องมาถามเราว่าเราจะมีอายุอีกกี่ปีนะคะจะอยู่ถึงสิบปีไหมเราก็เลยบอกว่าเราอยู่ไม่ถึงสิบปีน้องก็เลยอธิบายเราฟังว่าถ้าการอยู่ไม่ถึงสิบปีแล้วหนึ่งปีเนี่ยพี่ต้องเสียปีละสองร้อยบาทเนี่ยปีหนึ่งสิบปีพี่เสีย สองพัน บาทแล้วพี่แลกหมื่นหนึ่งพี่คุ้มไหมเราก็บอกว่าเรายังได้กำไรมา แปดพัน เราคุ้มน้องถึงได้เสนอโครงการตรงนี้มาค่ะแล้วก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราชอบเราก็เลยเอาเสนอโครงการนี้ค่ะมากับท่านนายกค่ะเพื่อที่จะ ให้ช่วยนะคะกับรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนะคะชาวตำบลคลองสามนะคะให้ ให้มารักประกันกันนะคะเพราะว่าการที่เรามีประกันเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราได้รับความคุ้มครองนะคะถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุเพศภัยอะไรเนี่ยเราก็ยังได้รับสินไหมทดแทนนะคะชดเชยความเสียหายหรือว่าประกันเนี่ยค่ะยังสามารถที่จะแบ่งเบา ภาระของเราได้บ้างนะคะแต่ว่าในสิ่งที่ทำในครั้งนั้นเนี่ย ผลประโยชน์จริงๆก็คือเราต้องการที่จะซื้อนะคะประกันรถนะคะในการต่อประกันรถของเราเองนะคะในฐานะสมาชิกและทำให้เราเนี่ยค่ะเสียเบี้ยถูกลงนะคะซึ่งก็อยากจะเอาเคสของตัวเองนะคะ ที่ประหยัดในการซื้อประกันนะคะแล้วได้ได้ส่วนลดถูกลง สี่พัน บาทนะคะแล้วเราไม่ต้องไปจ่ายให้กับใครเนี่ยค่ะเพราะว่าเราเป็นสมาชิกเนี่ยค่ะก็เลยอยากจะเสนอนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องการประกันได้ไปนะคะขอเชิญชวนทุกคนด้วยนะคะว่าให้มาซื้อกันนะคะสมัครสมาชิกสองร้อยได้รับความคุ้มครองตามที่ที่ผู้บอกไปนะคะค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะยังไงนะคะก็คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่โครงการของศรีกรุงนะคะก็ฝากนะคะยังไงเป็นสมาชิกศรีกรุงนะคะเสียสองร้อยบาทนะคะก็ได้เออซื้อประกันในราคาต้นทุนพรบในราคาต้นทุนนะคะแถมยังมีอะไรอีกเยอะแยะนะคะเพียงแค่สองร้อยบาทนะคะก็ฝากไว้นะคะมาเป็นสมาชิกศรีกรุงนะคะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับจันต่อขอบคุณครับเจวา
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นีขอบคุณครับอาจารย์อุ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ